ยังบ่นั่นอยู่
อ่ะพ่อแต้มหวัดดีครับผมหวัดดี
สวัสดีค่
ครับผมครับผมครั
ครับ
ะ
บผม
ที่มาตามแนวทางสี่แยกของง้อ FC ถามมาหลายไปพ่อแต้ม FC ถามมาหลายตาม
โอ้เขามาหลายงวดแล้วเด้เลขสี่ของงวดโดยเฉพาะเลขวิ่งนี่บ่มีหลุดเลย
เลขวิ่งบ่เคยหลุดบ่
ค่ะ
แต่ว่าเลขในตารางอะเขาแต่ว่าอั่นตอนจับคู่บ่ใครเข้าปานใด
แต่ว่าเลขวิ่งบ่เคยหลุด
บ่บ่หลุดบ่หลุด เขามาสามตัว
โอ้
ในตารางเลขในตารางเขา
ค่ะ
เอาเราก็มาตามงวดวันที่ 16 เนาะ
เอาเนาะ อืม แม่น
วันที่ 16 มิถุนายน2566 แนวทางของสี่แยกคอกงัวเด้อพี่น้องเอ้ย FC ถามมาหลาย
สั่งมาอีกอันหนึ่งก็สั่งมาหอยแซ่นี่อีหลี
ผู้ใดแม่ซอยกูแม่เป้งวะ
เออก็ของข่อยนี่เจ้าเอามาใส่นี่เอาให้ข่อยอีที่ว่าขากล้องขากล้องหนึ่งก็ได้ตัว
ซุ่มตัวใหญ่เดี๋ยว FC สิว่าโอ้ยทายตัวเลขก็บ่ชัดว่าซั่นเลขเด็ดสี่แยกคอกงัวอิหยัง เลขเด็ดสี่แยกคอกวัว
มันมันสิบ่เบิดมันก็เลยเขียนตัวงามบ่ได้เลย
โอ้ ของใหม่หมึกซึมขนาดเด่น
ซึมแล้วขีดเลย
เอาเอาหัวหน่อย
เอาหัวหน่อยยังกี่ได้
คันหัวน้อยมันกินน้อยโพดได้แล้วล่ะนี่
โอ้เลขในตาราง
งานเลขในตารางของเขาเป็นจั่งซี้
สาม หนึ่ง สี่หก สอง เจ็ด นี่เพิ่นจับให้เต็ม เต็มได้เนาะพ่อแต้มเนี่ย
แม่นบ่ก็มีอย่างละสามคู่มันเพิ่นดึงเด่นไหม เอาเป็นเออเอาบนล่างเด้อ
โอ้ดึงแต่ตัวเด่น วิ่งสามกับหก
บ่มีพลาดเลขวิ่งเขา เก่งอยู่
อ่ะพี่น้องสายวิ่งฟังเอาเด้อพอแต้มว่าไม่มีพลาด สายวิ่งสายแลนสายมักเมียกับมาเบิ่งไปน้ำกันสามกับหกเน้นที่สาม
งวดก่อนเน้นเก้า
หมดก่อน
ค่ะ
แต่ว่าจับคู่บ่เข้า
โอ้ตัวเลขวิ่งมันเขา
แต่ว่าในนี่เข้า
โอ้เลขในตาราง
ในตารางมีเก้าศูนย์อยู่
โอ้คนดึงว่าเขา
เออ แต่ว่าเอามาวิ่งถึกอยู่
ดึงตัวเด่นว่าเขา
ครับ
สามหนึ่งสามห้าสามเจ็ด
หนึ่งหกสามหกหนึ่งหกห้า
หกเจ็ดหกห้าหกเจ็ดดิแล้วเพิ่นให้หกคู่เท่านั้นพอแต่
เท่านี้แหล้ว
อืม
แต่เคยมีเลขสามตัวมาอยู่
อืม
เลขสามตัว
แปดสามหนึ่งสองสามห้าเก้าหกเจ็ด
ก็เบิ่งเอาแต่บ่ FC บ่มักที่ว่าจับคู่ก็สามารถจับบนนั้นก็ได้
แปดสองเก้าหลักร้อยแปดสองเก้าหลักร้อย
อ่า
ขั้นบ่มักเพิ่นจับให้ก็จับเอาในตารางก็ได้เห็นบ่
มักอยู่เด้ แม่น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 ก็เน้นสามเนาะ
อืมเน้นที่สามเน้นที่สาม
ก็พอเทียมมักตัวนี้สามหกไปดีเลขตัวนี้สามหกหกสามนี่มันจะได้เงินดนแล้ว
นี่แม่นอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
เมียนอีดีนะหกสามสามหกสามมีแค่นี้ในก็ที่ละ
หกคู่หกหาง
อืมหกคู่หกหาง
ส่วนเลขสามตัวบนก็
สามมือกัน
สามคู่
เนี่ย
สามคู่นี่แหละมันที่เป็นเต็มตรงเต็มกระเป๋าไว้
เอ้ย
เลขสามตัวนี่แหละเอา
สี่
เอาแคปหน้าจอไว้เลยนะคะพี่น้อง
อืม ถ้าบ่มักก็จับเอาได้นี่ก็ได้
ค่ะ
อืมบ่มัก
มามากระจับไว้ในตารางนั่น
งวดสองงวดสามงวดอะเข้าสามตัวเลย
เขาฮอดสามตัว
แม่นมีงวดมื้อนึงแล้วมันเข้าศูนย์เก้า
โอ้งวดหนึ่งมาสองมันบ่
แม่น
งวดหนึ่งมาแตะศูนย์เก่า
ศูนย์เก้าเลขในตารางจับ
อืม
มันมีในศูนย์เก้าอยู่
เลขวิ่งเพิ่นก็ให้วิ่งเก้าเงินเงินเก้ากับหยัง
เก้ากับหยังเก้ากับหยังบุญนี่
แต่ที่แน่คือเขาเก้า
เน้นเน้นเน้นเก้า
อืมเขาเก้า
งวดนี้เน้นสาม
วันนี้เน้นสามเอา
แม่น
สายวิ่งจะพลาดได้อพี่น้องเด้อ
ขาดบ่ได้
เลขวิ่งมันมานำกันได้บ่พ่อ
มาได้มาได้อืม
มามาได้นำกันบ่คะ
มาได้
มาได้เหมือนกันต้นเป็นเลขในตาราง
เออมันเป็นเรื่องนั้นเขาเจะจับออกมาซื้อ
เออ
อ๋อค่ะ
มันเป็นตัวเด่นไหม
ถ้าเอ่อถ้ามักหกสามเฮาเฮาก็จัดได้เด้เห็นบ่เพราะว่ามันเป็นเลขใน
จัดได้
อ๋อ
ตารางเด้
เออเรียกในตาราง
ค่ะ
เออ
อืม
มันบ่แม่นมันบ่แม่นเลขปักหลัก
อืม
เลขบ่ได้ปักหลักแหม
เรียกว่าได้ปักหลัก มันเป็นเลขเด่นเขาจะออกมาเด่นหกกับเจ็ดโอ้สามกับหกมา
ค่ะ
สามกับหกนี่
เด่น มันกันได้
ค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้นะคะพ่อมาแล้วเนาะค่ะสี่แยกคอกวัวบนล่างสามกับหกเนาะค่ะ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม เลขเด็ดสี่แยกกองงัว FC ถามมาหลายได้มาแล้วได้อพี่น้องเด้อเลขติดเลขในตารางก็มีสามหนึ่งสี่หกสองเจ็ดถ้าบ่มักเพิ่นจับให้ก็จับเอาในตารางได้อพี่น้องเด้อส่วนเลขวิ่งบนล่างสามกับหกเน้นที่สามจับคู่ก็มีสามหนึ่งสามห้าสามเจ็ดหกหนึ่งหกห้าหกเจ็ดส่วนเลขสองตัวเพิ่นก็เน้นให้อยู่ที่สามหนึ่งสามห้าสามเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อก็อย่าลืมหกสามสามหกมานํกันได้เด้อพี่น้องเด้อเลขบ่ได้ปักหลักเลขอยู่ในตารางมานํกันได้หมดทุกตัวนะเลขในตารางนี่ ส่วนเลขสามตัวก็มีแปดสามหนึ่งสองสามห้าเก้าหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักกะจัดขัดกระพานเอาถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม